แค่เดียวจริงๆว่ะ พูดไม่ต้องพูดว่าท่าไหนไม่ต้องพูดว่าท่าไหนเอาตัวรอดก่อนเอาตัวรอดก่อนเอาตัวรอดก่อน
อยากอยู่ท่านี้นานอ่ะ
เฮ้ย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 
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับลงนวมบอยทีวีนะครับ
ครับ
วันนี้เราก็อยู่กับพี่เป้เหมือนเดิม
ครับ
วันนี้พี่เป้พาผมมาเจออะไรดีพี่
ผมมามาคุณมาบางกอกไฟแลบครับเขาเรียกว่าบางกอกไฟแลบเนี่ยก็คือ
แลบต่อสู้ของกรุงเทพ
เออก็คือว่าที่นี่มีการต่อสู้หลากหลายรูปแบบมากตั้งแต่ muaythai ยูยิสู
อือฮึ
ยูโดมวยปล้ำ mma มีการต่อสู้เยอะมากแล้วก็วันนี้ผมอยากพาเป็ดมาเพราะว่าเป็ดบอกผมว่าเป็ดอยากโดนอัด
จริง
ยังไงก็ได้
หิวตีนวัยรุ่น
เอออะไรนะ
ไปล้อเล่นล้อเล่น
เบื่อเตียงเบื่อหมอนอยากนอนโรงพยาบาล
อยากนอนเตียงโรงพยาบาล
เออแต่วันนี้ผมไม่ได้พามาคนเดียวพาคนที่จะอัดเป็ดมาด้วย
เจอเข้าเมียพี่เป้ห้านี้นะ
เก่าไว้ปะเก่าไว้ปะเขาเขาแบบเก่าเลยเก่าเก่าเลยเก่าเก่า
อะไรเหรอ
นี่ต้องโดนแล้วแหละโดนแต่ไปรถเมล์แล้วแหละ
เฮ้ยวันนี้ยิมเขาปิดเนี่ยเรื่องเรื่อง
อ๋ออ๋อแต่วันนี้เราจะพาไปเจอคนที่น่าสนใจมากๆพบขอเชิญครับ
เอาก่อนจ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เทียนครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ยวันนี้ได้เจอคนเนี้ย
พี่เทียนกับผมวันนี้ ไม่แผบไม่ออกอะพี่ไม่ค่อย
ไม่คือ
ได้
ไม่หลับไม่กลับผมคิดไปคิดมาแล้ว
คือ อ่า
ผมเห็นหุ่นพี่เทียนแล้ว สบาย
สบายเหรอ
สบายพี่เทียนอะที่จะอัดผม
รู้ป่าวว่าพี่เทียนเป็นใครพี่เทียนแนะนำตัวหน่อยครับ
อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมผมชื่อเทียนนะครับ ก็เป็นเจ้าของ บางกอกไฟแลบครับ แล้วก็มีทำเว็บไซต์ชื่อ บี เค เค Fight Gear ด้วยครับ
คนหนึ่งที่บอกว่าเป็ดอยากเจอมีตัวลับที่บอกว่าเป็ดอยากเจอ
นี่ตัวรับตัวรับอ๋อ ผมอยากเจอเขาแต่ผมไม่ไม่กล้าทำร้ายเขาไง
เอ้ยขอเชิญริกาเลยครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับ
ริกาสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ลิกาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทุกคนรู้จักกันดีนะครับทุกคนในโลกการต่อสู้รู้จักกันดีแล้วครับนี่คือ rikaishike ครับที่วันนี้ตอนแรกจะให้มาเจอกับเป็ด
ใช่แต่ผมเห็นแล้วผมไม่กล้าลงมือจริงพี่
แต่ว่า สวยเกินสวยเกินคือก่อนที่เป็ดจะไปเจอริกะอยากให้เป็ดลองกับพี่เทียนก่อน
ลองกับสายดำสักก่อน
ได้เลย
อ่าลองกับสายดำซะก่อน
ได้ครับ เริ่มจากนั่งนะ
แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกับริกะอย่างลึกซึ้งอีกทีนะครับเพราะว่ามีหลายเรื่องที่อยากจะรู้นะครับก็พี่เทียนครับ
ได้ครับ
ได้ครับผม ยินดี
ตามสบายครับพี่
ตามสบาย
ตามสบายเหรอ
สวัสดีต่อแขนเดียวพี่เทียน
ต่อไปดีก็ได้อะเดี๋ยวต่อแขนเดียว
เฮ้ยต่อแขนเดียวอ่ะ ต่อแขนเดียวจริงๆด้วยเหรอ โอ้โห โอ้ย
เข้ามาน้อย
เดี๋ยวเข้ามาเนาะ
แขนเดียวจริงๆเลยอ่ะ อ้าวเป็ด นี่เขาเรียกว่าโดนพลาสการ์ดเรียบร้อยนะครับ พี่เทียนจะซับยังไงแขนเดียวอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยแขนเดียวจริงๆว่ะแขนเดียวจริงๆว่ะ เป็นไงครับเป็นไงครับ
เกือบตายเมื่อกี้การแสดงครับ
เมื่อกี้คือการแสดง
แล้วปั้มจริงไปนานแล้ว
เอา
ทำไมปากเขียวอ่ะ
เอาจริงๆแล้วเจอสายดำเสร็จแล้วอ่ะผมว่าคุณต้องเจอคนนี้ต่อเลยดีกว่า
เจอเจอคนนี้
แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกับเขารบกวนริกะได้ไหมครับ
โอ้แพ้แพ้พี่ไก่
ไม่แพ้ไม่แพ้ไม่แพ้เอาเลยสู้เลยเฮ้ยเอาแล้วเว้ยเฮ้ยเราคิดมาตลอดเทปนี้เราต้องการจะให้คุณดูคุณดูรู้ว่าจริงๆแล้วเพศไม่เกี่ยว
เอาเลยครับเอาเลย เอาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมีมีเอาแซงในคลิปอะไรเนี่ยก็ลงไปนอนเลยไอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแรงเยอะอยู่นะนักมวยนะ เป็นอย่างเงี้ยเอาละเรียบร้อยเกม
มันฟิกแล้ว
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดว่าท่าไหนไม่ต้องพูดว่าท่าไหนเอาตัวรอดก่อนเอาตัวรอดก่อน
อยากอยู่ท่านี้นานอ่ะ
เฮ้ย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 ทำอย่างนี้ได้ยังไงอะ
วันนี้เกือบเกือบเกือบจะแพ้นะครับ
สู้ก่อนสู้ก่อนสู้ก่อนครับ เอาจริงปะเนี่ยเอาจริงยัง เอาจริงเปล่าเอาจริงอยู่เหรอ เอาจริงดิ มัวแต่คุย
ไม่ได้
โอเคเดี๋ยวเรานั่งคุยกันดีกว่านะครับ
คือแรงต้านอ่ะพอได้อะแต่ว่าเขาก็รู้วิธีที่จะรัดล้อเข้าไป
อ่ะเรานั่งคุยกันแป๊บนึงนะครับจบ จบไปแล้วนะครับเป็ดลงนมบอยท้าลุยสองคนเลยนะฮะคนแรกกับพี่เทียนก่อนเป็นไง
กับพี่เทียนนี้มันไม่มีทางสู้เลยจริงๆพูดแบบตรงๆเลย
เขาแขนเดียวนะ
ใช่ไม่คือรู้ว่าแผนเดียวรู้ได้แค่เยอะ
เขาแขนเดียวจนจบเลยนะ
ใช่ได้แค่เยอะไงแต่หลังก็มาไปดีกว่า
อันนี้คือ bjj สายดำ
ใช่
ซึ่งใครอยากเป็นแบบนี้ก็มาเจอกันได้นะครับมียิมยิวสูงมากมายแต่ว่าเราแนะนำวันนี้เรามาถ่ายที่บางกอกไฟท์คลับนะเมื่อกี้สู้กับริกาเป็นไงบ้าง
พี่ริกานี่ไวมากคือแบบโดนไปแล้วอ่ะแต่ว่าแรงต้านยังพอสู้ได้อยู่แต่อย่างที่บอกว่าพี่เขาก็หาทางอ่ะ
อ๋อ
ในการที่จะแบบปลดล็อกแขนมือเราเอาขาเข้ามาเกี่ยวเริ่มอะไรเงี้ย
อ๋อ นี่ขนาดเป็ดมีพื้นฐานมาบ้างนะแล้วก็เป็ดก็เป็นนักมวยที่แบบก็เพิ่งไปต่อยต่อย
มีพื้นฐานนะ ต่อยมาได้อยู่สมัครเล่นได้อยู่
เพิ่งต่อยมา สิ่งที่ผมอยากจะทำให้ทุกคนรู้คือว่า everyone can fight จริงๆริกะเริ่มมาสู้ได้ยังไง
ใช่
คือจริงๆเราเป็นแค่สาวออฟฟิศธรรมดาเลยค่ะ คือจากเริ่มแรกสุดเลยก็แบบอาจจะเคยเรียนศิลปะการต่อสู้มาบ้าง แต่ว่ามันแบบนานมาแล้วแบบเป็นสิบปีแล้วอะเสร็จแล้วทีนี้เราก็เลยแบบอยากจะหากิจกรรมทำแบบแค่อยากออกกำลังกาย เราก็เลยแบบเราเคยเล่นคาราเต้นี่หว่า เออเราก็เลยอ่ะงั้นกลับไปเล่นคาราเต้ แล้วพอไปคาราเต้เขาก็แนะนำให้ไปยูโด
อืม
เราไปยูโด พอไปยูโดเสร็จเฮ้ยเราเห็น mma แล้วก็โอเคงั้นไปเล่น mma ต่อ
ถามเนี่ยพี่ไม่กลัวเจ็บไม่กลัวเสียโฉมอะไรอย่างเงี้ยหรอ
เออ
อืมไม่เพราะว่าพอเราซ้อม เยอะๆแล้วอะเราก็รู้สึกว่าแบบไอ้เรื่องหน้าตาหรือเรื่องอะไรมันมันไม่ใช่ปัญหาอะมันคือแบบมันคือความชอบในศิลปะการต่อสู้จริง
ริกะครับผู้ชายหลายคนอยากรู้ครับ
ตอนนี้พี่ริกะโสดอยู่ไหมครับ
ๆ
เออนี่อยากรู้เนี่ยซูมไม่ซูม
ค่ะโสดค่ะ
โสดครับแล้วสเปคพี่ริกะเป็นแบบไหนครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเขินเลย เขินเฉย
จริงๆเราชอบคนที่มีกิจกรรมทำอ่ะแบบอย่างเช่นออกกำลังกายเล่นกีฬาหรือว่าแบบเป็นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่ามันดูมีเสน่ห์ดีค่ะ
นี่เลย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
แต่ว่าคือเอ่อบรรดาคนที่เคยเดทกับพี่ริกะครับแต่ละคนน่ากลัวเป็นบ้าเลยครับ
เอ้ยแต่จริง
แล้วอันนี้มาเด่นนี้ต้องต่อยเป็นปั้มเป็นอย่างนี้ไหม
ๆ ไม่จำเป็นเลยค่ะอย่างที่บอกว่าขอแค่บอกว่ารักสุขภาพแล้วก็
มี activity ทำตลอด
อ่าใช่ จะเป็นนักกีฬาหรือว่าอาจจะแบบไม่ต้องถึงกับนักกีฬาก็ได้แต่ว่าเป็นคนที่รักสุขภาพอ่ะ
เพราะหนุ่มรักสุขภาพทั้งหลายนะครับส่งใบสมัครเข้ามานะครับ
ใช่เห็นพี่ริกาบอกว่าอยากไปต่อย Ten Fight Ten อันนี้เรื่องจริงป่ะครับ
ต้องถามว่ามีใครที่แบบว่าสามารถที่จะ
ต่อยกับพี่ริกะได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ยากเนอะถ้าเป็นดาราเพราะดูจากการล็อกคอมันเอาไม่รอดเลย
<laughs> เดี๋ยวก่อนแต่ว่าเราไม่ไม่ล็อกคอในเพนไปเพนไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้ หมัดก็ต้องหนักเลยพี่พื้นฐานพี่ก็ต้องได้หมดอะเนอะ
อะไรอยากอยากอยากเจอใครอ่ะผู้ชายก็ได้
มีใครแนะนำปะ
ผมมีคนหนึ่ง
ค่ะ
คนต่อไปที่จะมาเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเจอคนนั้น
อ๋อเหรอ
เออ
ต่อยก็ได้ปั้มก็เก่ง
ครับขอบคุณมากครับริกะเดี๋ยว
โอเคครับโอเคเดี๋ยวเปิดตัวผู้ชกพิธิกะนะครับ
เออเออเออ
โอ้ยมันบอกคุยแล้วมันล็อกได้ไงเลย
เอาดิ ไอ้เหี้ย ปากปากปาก
เขาโดนท่าเดิมอีก พอโดนตีนพาดคอรู้ชะตากรรมเลย
โอเค
วันนี้เจ็บตัวสุด